สวัสดีจ้า เอฟ ซี เพื่อนๆทั้งหลาย เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศอเมริกาอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์สเปนอังกฤษแคนาดาสู้คู่สู้คน มาเลยจ้ามากิน ข้าวกับซุปหน่อไม้พี่น้องค่ะ กินไปอาหารอีสานบ้านๆของเรา ค่ะ หาเที่ยกับมีจุบ้างห่างๆพี่น้อง เท่าแล้วกินดิบไรก็บ่ดีเนาะ สิลวกเอาลงว่าบาดหนาก่อน <laughs> บ่ทันได้อยากอยากซะก่อนพี่น้องค่ะ ซุปหน่อไม้อย่างเดียวพี่น้องบ่มีหลายอย่าง ใจเดียวฮักเดียวเลยพี่น้อง มา ยาวบัดนี้เฮา ไปรอหยัง ไป รอไปก็หิวเนาะพี่น้องเนาะ หัวหอม มะแข้งขม ใบมะอ้อย ผักกูด สะเดา บ่แม่นสะเดาตัดท้องสะเดาขม <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มายาวแต่ละละเฮาบาดนี้ โอ้ยเอาแต่ส้อมมาบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้ซด น้ำยานางพี่น้องจ๋า แต่แซ่บบ่ได้กินโดนพี่น้อง แซ่บคือเก่า เรื่องขมบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง เยี่ยมจริงๆ เอออยู่หน้าบ้าน แดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง เริ่มเบิ่ง ไปเอาแต่อยู่หลังบ้าน <laughs> แซ่บ เคยกินบ่ กินเหมือนผักแวนเลยพี่น้องผู้ใดเคยกินผักแวน อีสานบ้านเฮา ผักแวนก็สิบ่กล้ากิน หากมันลงดินพี่น้อง อันนี้เอ้า ผักอันไหนก็สิน้ำลงดินคือกันก็เขาสิว่าเนาะ ลงอยู่พี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นต้น ผักแวนมันสิลอยไปตามพื้นเลยพี่น้อง ได้ยานยา สมัยนี้ ฉีดยา ฉีดยาหน้าเขาหน้าหยังพี่น้อง แล้วผู้ขาเป็นสาวผมบอก ผักแวนขาวหัวสัวเต็มหน้าอยู่ กินได้สบาย น้ำก็ใสพี่น้อง ก็มีน้ำข้น น้ำโอ้ แต่ว่าคันผู้มือนี่คันบ่กินยาก็บ่ได้กิน บ่งมันแรง เพื่อน บีบแต่ใส่แปลดแปลด เปรียบสมัยตะกี้บ่ได้ดอกพี่น้อง แต่สมัยเก่านั่น เอาขี้ควายใส่ หน้า ปุ๋ยก็บ่มีปุ๋ยเคมีดอกขี้ควาย เจ้าคือสิเฒ่าสิว่าสิ เอ้า แต่น้อยมันก็จำได้คือเก่าเด้อล่ะ แล้วก็เฒ่าคือเก่าน่ะ ก็บ่ได้ว่าบ่เฒ่าดอก เฒ่าอยู่ ถ้าแม่นต้นขามเขาก็ปั๊มไปเฮ็ดเจียงนั่นล่ะ <laughs> เนาะ ต้นขามเฒ่ามันมีแก่นเพิ่นว่าติ ว่าเจ้าของเฒ่าบ่ดีมันก็มีดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไผก็สิเฒ่าคือกันล่ะวะ บ่เงิดบอกว่า <laughs> คันสิเอาโอ้ถึงได้อยู่เด้ ยามเจ้าเฒ่า งานของเราอีหลีเว้ยว่า ผู้ใดสิอยากเฒ่าเนาะ มันเกิดดนเนี่ย ก็เฒ่าซั่นตัว <laughs> เนาะ เว้ากับหมู่เจ้าเด้อ เอ้ยเว้ากับไผเด้อ บ่มีไผ มีแต่เฒ่านี่ผู้เดียว เฒ่าผู้ให้นี่แหละ <laughs> เนาะ ผู้ให้ก็บ่ได้ตายใส่สวยปนไผดอกวะ เนาะ เฒ่ากันน่าฮักอยู่เด้อล่ะ ถ้าผู้ใดฮัก ผู้ใดซังก็ว่าผู้ให้เป็นตาซังซั่นตั่ว เนาะ ผู้ให้ก็กินข้าวแซ่บอยู่ดอก เนาะ ถึงสิเฒ่าก็บ่เป็นหยังติ แค่มีสตางค์ให้ใช้ติ <laughs> เกือบแล้ว เขาก็บ่ให้เพิ่นใช้ตั่ว ผัวหนุ่มก็ได้เนาะ หาเอาเองตั่ว เจ้าเป็นผู้ชายติ อืม แซ่บ อืม ซุปหน่อไม้สังไพรบ่แซ่บก็ เอวังด้วยปากกาและบักหมี่เฮิมซั่นแหล้ว <laughs> เนาะ แซ่บอีหลีเด้ผักอันนี้ ไปซื้อมากินเบิ่งบ่เชื่อ เอาผักแวนกินแทนผักแวนได้ผู้ใดมักผักแวน บ่มักก็แล้วไป แต่ว่าซุปหน่อไม้สิจั่งซี้ บ่แม่นญ้องเจ้าของนะแซ่บอีหลี สิเป็นนำมันหยาบคือใดบุ อันนี้เพิ่นแม่นมะเขือคืนบัด พี่น้องขา แต่ว่าผู้ขามักเดะ มะเขือคืน แซ่บ ผิดแต่มันเหนียวไปหน่อย มันบ่กรอบ แซ่บ มัก <laughs> เพื่อนพี่น้อง ปี๊ด <laughs> อือโอ้เสียดาย ลงลงล่างซ้ำ อืม กินผักว่าแม่นควาย แซ่บ อืม ปลามันเด็กน้อย เขาเฮียจนจนพะนะ ถึกน้ำเนาะ ปิดไว้ซะ บ้านใกล้ทาง เดี๋ยวเบิ่งรถเดี๋ยวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เดี๋ยวเบิ่งกับบ่ลืมพี่น้อง เอฟ ซี หรอก เนาะ อืม ทำไงอ้าปากกว้างเนาะ ต้องผงกนี้นะพี่น้องเนาะ จริงๆกินได้บ่เด้ ก็หากระปิกออกแบบ โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยวะ
เฮ็ดหยังไม่ไงยังย่านหมาอยู่เลยนี่
แซ่บพี่น้อง
ที่เขาบ่ บ่ละบ่ละไปไหม
ก็ล่ะแล้วประกาศแม่บ้านเด้อ
บ่ละบ่ละไปไป ปลาไม่
ขายยังเนี่ย
ขายปลา
อุ้ยไม่หลายเถอะ
ถามหาแค่เนี่ยสนุก
อื
นั่นหนูก็ถามหาเดี๋ยวมาให้
ม ถุงเท่าไหร่ล่ะนี่
หาทิพย์เนี่ยก็เจ้าอ่อนละ
อืม ถุงห้าสิบเด้
อืม
อืม ง่ายไม่จะบักขาวเอาอยู่หรอก
นี่ละ ก็กินเขาทำตะแล้วนี่
บ่
เออเบิ่งเอา
โอ้ แม่บ้านเพิ่นมาขายปลาพี่น้องคะ
เรียกเอาจ้ะ
อืมก็ว่า
สิไปวัดพุ่น
อืมเอาเอาเอาที่มีปลาขาวเนี่ย
กันนั่นละนั่นละปลาขาว
มันปลาเข็งหลายคันคันปลาขาวหลายๆมัก
เก่งกับบ่หลายปลาเก่งมันโจร
มักปลาขาวหลาย
นั่นละ ไป
กินข้าวแป๊บหนึ่ง
ไป
เดี๋ยว
ซุปหน่อไม้ติ
อืมแซ่บค่ะแม่วันบ่กินบ่
อืมแซ่บบ่บ่กินกินยากจังนั้นบ่อัน ผู้เขียวดีค่อยอัน
<laughs> โอเคแซ่บบ่
ไอ้ปวดแขวแขวบ่ดีแขวแมง
อืม อนุญาตเด้อพี่น้องค่ะ
ถอนออกหลายเออบ่ว่า
เอาเงินให้เพิ่นก่อน เงินห้าสิบสิ
แม่น เดี๋ยวว่าสิเอามาให้เด้อแม่น
โอเคเนาะ
ร้อยหนึ่งตัวห้าสิบ
จ้า ไปหาขายหมูไหม มักตัวบักขาวนี่ ย่างแซ่บพี่น้องเนี่ย ร้อยเดียวพี่น้องค่ะ เอา <laughs> อีกจะค่ำกันพี่น้อง กินจังหนึ่งอยู่มันเนี่ย ได้อยู่ อิ่มแล้วล่ะ ลองคำสุดท้ายนะพี่น้องนะ ย่างออกคลิปมืออื่นนี่แหละ ตำมะฮู้ฮู้บอกทั่วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว คลิปนี้สำนีนะจ้าคลิปหน้าเบิ่งไม่ช่วยไม่ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล นี่นะจ้าขอบคุณค่ะ โอ้ได้ปลาใหญ่กินละบัดย่างตำบักหุ่งพี่น้องเอ๋ย